Pop Phone ครับกำลังมาแรงในหลายประเทศนะครับจาก Native Union นะครับนี่เป็นหูฟังในรูปแบบย้อนยุคนะครับเรโทรนิดนึงนะครับแต่ว่าใช้งานกับอุปกรณ์ modern ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็น USB-C นะครับไม่ได้เป็นหัว สามจุดห้า มิลปกตินะครับแล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะครับตรงนี้รวมกันเนี่ยแปดสีนะครับมีสีที่ถูกใจเราแหละใช่ไหมครับแล้วเวลาใช้งานก็ง่ายมากครับเสียบ USB-C จบเลยครับใช้งานได้เลยนะครับก็จะใช้คุยโทรศัพท์ก็ได้เนาะแล้วก็คุยโทรศัพท์ท่านี้กันปกตินะครับถ้าเกิดใครเกิดไม่ทันยุคโทรศัพท์หูแบบนี้เนี่ยเขาคุยโทรศัพท์กันแบบนี้นะครับด้านนี้นะครับหรือถ้าเกิดจะใช้ในการดูคลิปฟังเพลงเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่มันออกข้างเดียวนะครับคืออีกฝั่งหนึ่งมันเป็นไมโครโฟนเท่านั้นเนาะเวลาฟังคลิปอะไรต่างๆก็ต้องเป็นท่าคล้ายๆเราคุยโทรศัพท์อยู่นะครับก็สามารถที่จะดูคลิปไปด้วยกันในท่านี้ได้นะครับเนียนๆถ้าเกิดใครนั่งโต๊ะออฟฟิศอยู่เหมือนกำลังคุยงานอยู่นะครับแต่จริงๆกำลังถ่ายคลิปดูอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปนะครับไม่พอแค่นั้นมีปุ่มด้วยครับปุ่มเอาไว้ play pause นะครับหรือว่าเอาไว้รับสายวางสายนะครับสามารถที่จะกดที่ปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะครับร้ายกาจพอสมควรนะครับตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกหลายสีมากๆจากทาง Native Union ครับ